สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ นิทานเรื่อง ช่วยได้ให้ได้ เป็นนิทานใช้ประกอบการประเมินพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง ช่วยได้ให้ได้ เรื่องโดย ตุ๊บปอง ภาพโดย พี่หลี ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปอง สองพี่น้อง ยิ้มแย้มแจ่มใส พ่อแม่ลูกๆเบิกบาน ยกชามยกจานมาใต้ต้นไม้ นั่งกันกลมๆเป็นวง วางจานชามลงบนเสื่อผืนใหญ่ อาหารกลางวันวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวอย่างดี หุย น้ำลายไหล ตุ๊บปองกินเส้นเล็กน้ำ ตุ๊กติ๊กหม่ำหม่ำเย็นตาโฟเส้นใหญ่ แม่กินบะหมี่แห้งๆ พ่อนั่งยิ้มแฉ่ง กินเกี๊ยวชามใหญ่ คีบคีบตักตักซดซด เคี้ยวเคี้ยวจนหมด ชามเล็กชามใหญ่ กินแล้วช่วยเก็บช่วยทำ ล้างล้างคว่ำคว่ำ ล้างไว้คว่ำไว้ ล้างไม้ล้างมือเอี่ยมอ่อง พ่อแม่พี่น้องนั่งใต้ต้นไม้ กินขนมไข่นกกระทา ลูกๆเฮฮา คุยขวาคุยซ้าย ตุ๊กติ๊กหนุนตักยิ้มแต้ ตุ๊บปองอ้อนแม่ นอนตักรักใคร่ พูดคุย อ่านท่อง ร้องเล่า หยอกหยอกเย้าเย้า หัวเราะกันใหญ่ พ่อแม่ลูบหัวลูกๆ เมื่อวานมีสุข กันไหมกันไหม ใครเอ่ยได้ให้ได้ช่วย ใครหนอบอกด้วย ได้ช่วยได้ให้ ตุ๊บปองยิ้มแป้นเอ่ยปาก ภูมิใจมากมาก ลูกช่วยลูกให้ ที่บ้านช่วยยกอาหาร ช่วยกวาดลานบ้าน รดน้ำต้นไม้ ที่โรงเรียนให้เพื่อนยืมสี เขียนได้วาดดี เพื่อนตอบขอบใจ อ๋ออ๋อ ตอนเดินกลับบ้าน ลูกยังทำทาน ให้อาหารกุ๊กไก่ ตุ๊กติ๊กอมยิ้มพริ้มหน้า ที่บ้านพับผ้า ตะกร้าใหญ่ใหญ่ พับแล้วเก็บไว้ในตู้ เรียบร้อยน่าดู แม่ชมชื่นใจ ที่โรงเรียนไม่เจิ่นไม่เจื่อน ลูกช่วยเพื่อนเพื่อนทำงานกลุ่มใหญ่ อ่านหนังสือให้เพื่อนเพื่อนฟัง สนุกสุขจัง เพื่อนเพื่อนชอบใจ พ่อแม่กอดลูกด้วยรัก เก่งมากเก่งมาก ลูกช่วยลูกให้ มีสุขทุกครั้งที่ช่วย ปลื้มด้วยสุขด้วยช่วยได้ให้ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ จะช่วยใครดี จะให้ใครได้ แค่คิดพ่อแม่ลูกๆ ก็มีความสุขเล็กๆ ในใจ นิทานจบแล้วค่ะ เด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย ต่อไปให้เด็กๆ พบกับคุณครูประจำชั้นกันนะคะ